<laughs> ตึ๊ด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  เดี๋ยวเราลองไปดูอ่าหลังคานะครับของ คุณ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์กันสักหน่อยนะครับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ สวัสดีครับพี่พระแคร์ สวัสดีครับ ขวัญนุกสวัสดีครับขวัญนุก ตอนนี้คนดู เก้าพันสองร้อยยี่สิบ ท่านนะนุก
บอกกับเธอเอาไว
นี่ พี่ไกด์ก็พา
้ห่างแต่ร่างกายแต่ใน
นักท่องเที่ยวมานะครับมาเดี๋ยวเรา มาดูหลังคามาดูหลังคา
หัวใจ
ของพ่อพลาย
ยังอยู
มาดูพ่อพลายจากมุมนี้
่ ตรงนี้
จะเห็นพ่อพลายหรือเปล่า
บอกกับเธอเอาไว้ เอฟซีมากมี
ต้นหญ้าจะบังเขายืน position เดิมไหม เขายืนอยู่ position เดิม
พี่คนนี้ ยังรอพบเจอ อยู่แสนไกล คนละฟากฟ้าถึงมองไม่เห็นหน้าแต่ใจเราตรงกัน ให้เธอรับรู้ ความสัมพันธ์จะไม่เล
ตึ๊ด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 
ือน ลางหากแม้ มีลมหายใจ
พ่อพลายยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับเดี๋ยว
ตกมันแล้ วพลายศักดิ์สุรินทร์
เดี๋ยวผมจะ ซูมเข้าไปไม่ได้
ต้อง อยู่นิ่งในบ้านในหลัก กลางขุน
หรือยังนะ
เขาที่เงียบสงัด
ระบบซูมแมนนวลนะครับอันนี้ <laughs> มันจะมีความสั่นนิดนึง
มีพ่อควานที่รักคอยดูแล
นะพ่อพลายจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับ
จากนี้ไป
กอหญ้าตรงนั้นนะครับ
ภายในสามเดื
อยู่บนหลังคานะนี่โบกสะบัดหูนิดนึง
อนหากไม่เคลื่อนพอจะย้อนกลับมา
ใกล้กว่านี้ได้อีกไหม
แม่
ใกล้ใกล้เข้าไปสิเอ้าได้ได้ได้
เอฟซี ทั้งหลายจะคอยท่า
แต่ภาพมันจะแตกๆนิดนึงนะครับ
อย่าเพิ่งหนี หน้า
น่าจะยืนทานหญ้าอยู่นะอารมณ์ดี
หายไปไหน พลายศักดิ์สุรินทร์ตกมันยามนี
โบกสะบัดหูแบบนี้ เห็นเห็นเห็น้ มีเอฟ
แม
ซี เขาบอกว่าให้นุกตัดกอหญ้าตรงนั้นีให้หน่อย
่เอฟซ ขอจงได้สนใจ ร่างกายนี้สมบูรณ์มากมายเพราะเป็นช้างพลายอุดมสมบูรณ์
มีคนบอกให้ตัดกอหญ้า จริงๆก็คือกอหญ้าที่น้องนุกปลูกไว้นั่นเองนะครับเออ <laughs> พี่บด นะอยู่ด้านบนเขายืนนะหันหน้าไปทางอ่าอะไรนะ ที่เราพักหญ้าไว้อะ เห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ นะพ่อพลายยืนอยู่ด้านบนเน่สะบัดหู พึบพับพึบพับกันใหญ่นะครับ คิดถึงพ่อพลายนะคิดถึงพ่อพลาย
ตกมันแล้ วพลายศักดิ์สุรินทร์
<laughs>
ต้อง
พี่มดบอกไม่ตกมันก็ลงมาเถอะอย่างนี้
อยู่นิ่ง ในบ้านในหลัก
นะ เอาแท้งน้ำออกแป๊บหนึ่งค่ะเนี่ย
กลางขุน เขาที่เงี ยบสงัด ม
ทั้งแทงน้ำทั้งกอหญ้านะครับนะแทงน้ำและกอหญ้า
ีพ่อควานที่รักคอยดูแล
<laughs> จะมีอยู่ด้านบน
จากนี้ไปภายในสามเดื
ต้องดูพฤติกรรมกันอีกสักระยะหนึ่งกันเลยครับพี่มดช่วงนี้อ่า
อน หากไม่เคลื่อนพอจะย้อนกลับ
จะได้เห็นน้องภูพิงไหมน้องภูพิงเนี่ยผมวันนี้ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ
มา แม่ เอฟ ซีทั้งหลายจะคอยท่า
นะน้องอยู่ในช่วงปรับสภาพด้วยเนาะกับสถานที่ให้คุ้นชินกับสถานที่
อย่าเพิ่งหนีหน้า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในบริเวณข้างในเนี่ยจะไม่มีสัญญาณนะครับในด้านในที่น้องภูพิงอยู่เขาไม่มีสัญญาณนะครับ
หายไปไหน พลายศักดิ์ สุรินทร์ตกมันอย่างนี
นะอาจอาจจะร้อจากทางพี่ควานนะ
แม่ เอฟ ซ
เดี๋ยวรอีรับชมได้จากทางพี่ควานนะครับ
ขอจงได้สุขใจ ร่างกายนี้สมบูรณ์มากมาย เพราะเป็นช้างพลาย
ยืนบกสะบัดหูแถวนั้น
อุดมสม
ตึ๊ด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 
บูรณ์
<laughs> นะ ตอนนี้นะครับนะพี่เขาจะประมูลกอหญ้าแล้วก็แทงน้ำแล้วนะครับตอนนี้ จะประมูล แทงน้ำและกอหญ้าแล้ว จะประมูลแทงน้ำและกอหญ้าออกนะครับ จกพุง จกพุงน้องลันลันหน่อยใช่ไหมครับตอนนี้นี่เดินไปเดินมากับคุณแม่ใหญ่เลยนะ เดินไปเดินมาใหญ่เลยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องบารันฮะ พ่อพายืนหลบอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเลยนิ่งมาก นิ่งมาก ใครชื่อบารัน
ลาลัน
ใครชื่อบารัน
มาแล้วเอาแม่ใบตองไปเก็บกับลูก
ใครชื่อบารัน <laughs> เมื่อกี้ก็โดนแม่ดุนะเนี่ย <laughs> น้องบาลันกับแม่ใบตองนะครับ
ไม่มาไม่มาอุ้ย
น่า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 
ดันก้นนี่หมายความว่า
อันอันนี้นี่คือแบบขวางอยู่ตรงนั้นนะครับขวางอยู่ตรงนั้นนะลูกลูกก็ดันคืนนะพี่ ลูกก็ใช่ย่อยอีอันนี้นี่แม่ก็ต้องพาไปเก็บ
แม่พาไปเก็บ
อันนี้แม่พาไปเก็บดันลูกไปเนี่ย เขาเขาเริ่มซุกซนเขาเขาเริ่มดื้อๆแล้วครับ นะ <laughs> อยู่ด้านบนนะครับเห็นกระจึ้งหนึ่งนะครับเห็นกระจึ้งหนึ่ง นะสำหรับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับ ตอนนี้มีคุณคุณ
คันแดง
เอฟ ซี เขาอยากจะประมูลหญ้าที่อยู่กอนั้นแล้วก็ใช่แล้วก็แท้งน้ำ
น้ำอ่ะน้องนุกว่ามาเริ่มประมูลเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ใช่ แล้วก็ท่อแป๊บด้วยแล้วก็ท่อแป๊บด้วย
ประมูล เห็นพี่ปิวอยู่วับไหว
ใช่ครับจะมีควานพี่ปิวเดินอยู่ด้านบนเมื่อกี้เนาะใส่เสื้อดำๆแสดงว่าเอาหญ้าให้ไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เอาให้เนี่ยแอบแอบแอบไปละ
นั่นไงยืนนั่นเหรอพี่ปิวอะ
นะกอหญ้านั้นเท่าไหร่นะครับ <laughs> จะเท่าเท่าถ้าที่พี่ควานถือก็จะสิบกิโลใช่ไหม เห็นแค่นิดนึงครับ ตอนนี้ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังมีคนจะประมูลแทงน้ำแล้วก็กอหญ้าที่บดบังทัศนียภาพ ในการมองดูพ่อพลายอยู่นะครับ ซึ่งน้องนุกเดินไปตรงนั้นแล้วนะครับ
กำลังกำลังจะผลักแทงน้ำ
<laughs>
กำลังทำลาย
อยู่ด้านนี้พี่ตู้อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะแชร์ริ่งให้ดู
เชิญเจ้าเนี่ยเห็นอยู่ค่ะ
มันจะจะเห็นแค่ใบหูพ่อพลายเขาอะครับนะ เนี่ย น้องนุกขึ้นไปหาพ่อพลายละขึ้นไปหาพ่อพลายละ ครับ เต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  เต เตอันอันอันนี้เหรอครับอันนี้เหรอ เตเต
เดี๋ยวพี่กองให้มึง
เตเตเต
บอกบอกได้ไหมหรือว่า
อ๋อเป็นอำนาจหอมชื่นนี้ได้ครับ
ชื่อชื่อเอยชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
A N
N A T แล้วก็ space ครับ อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ slash นะเว้นเว้นแล้วแล้วก็มันจะเป็นนามสกุล H O M S H แล้วก็ C H U E N
ช่วงนี้ไม่ได้โชว์ตัว
ใช่จะเป็นหอมชื่นครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องนุกแหวกเฉพาะเส้นทางนะครับที่น้องนุกเดินขึ้นไปเท่านั้นนะครับ <laughs> ดูน้องพายบาลันแล้วก็คุณแม่ไปก่อนนะครับแล้วก็คุณแม่เขาไปก่อนนะแล้วก็คุณแม่เขาไปก่อน จะอยู่ด้านนี้นะครับ นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย น้องบาลันนี่แม่ดันมาฝั่งนี้ใหญ่แล้ว นะเดินมาฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้นะครับอะไรประมาณนี้นะ <laughs> นะ นะครับ Happy Birthday น้องบารันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Happy Birthday น้องบารันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ สำหรับวันนี้วันเกิดของน้องบารันนะครับวันนี้ผมอาจจะ